เห็นว่าคุณแบ้วเล่น demo มาแล้ว
อ่าได้
Stella Blade เป็นยังไง
ลองมาแล้ว
อ่ะเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
อ่ะ Stella Blade เป็นยังไงล่ะครับ อ่า ความรู้สึกแรก อืม คือบอกก่อนว่าผมอ่ะค่อนข้างเป็นคนเล่น game แบบ casual ประมาณหนึ่งอ่ะ คือเนื่องจากว่างานผมค่อนข้างยุ่งนะ
อืม
ผมก็จะแบบว่าหลังๆมาเนี่ย อายุเยอะด้วยมั้ง ก็เลยแบบรู้สึกว่าเล่น game ยากๆอ่ะไม่ค่อยไหวแล้วแหละ
อืม
game เนี้ยก็ตอนแรกก็ชั่งใจอยู่ เอ๊ะ จะลอง จะลองไหม เพราะดูทรงแล้วมันอาจจะไปทางแบบออกออกไปทางแนว Dark Souls หน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นแบบพวกตระกูล Dark Souls อ่ะ คือผมจะไม่เล่นเลยเว้ย เพราะผมรู้สึกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ เล่นคือรู้ตัว เออ กูเล่นไปแม่ง แม่ง แม่งไม่จบแน่นอนอ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ลองวัดใจ อ่ะ ลองโหลดมาเล่นก็ อ่า ความรู้สึกก็คือมัน มันเหมือนมีความแบบ ระบบสู้มันจะไปทางแบบ ไปทางพวกไอ้นี่มากกว่าไอ้นิ Nioh อ่ะ game Nioh อ่ะ
อ่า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 
จะกึ่งกึ่งประมาณนั้น ความยากก็ออกไปทาง ถ้าจำกัดความผมคือผมรู้สึกมันคือแบบเหมือนแนว Nioh Dark Souls ที่มันง่ายลงมาหน่อย แล้วก็มีความเป็น Nier Automata ผสมเข้าไปอะไรประมาณเนี้ย อืมแต่ว่าอันนี้มันก็แค่
อืมอืมอืม
demo อ่ะ ก็ผมก็ยังชั่งใจอยู่แหละจริงๆว่าเอ๊ะมันจะจะซื้อมาเล่นดีไหม เพราะว่าไม่ค่อยชอบเล่น game ยากไง แบบชอบแบบชิวๆอ่า
อืมอืม อืม มันมันค่อนข้างมันค่อนไปทางยากพอสมควรเลยเหรอดูทรงดูแบบว่าลักษณะนี้
มันมัน ต้องออก อันเนี้ยผมพูดในมุมส่วนตัวไง คือถ้าสำหรับผมอันนี้ที่ผมเล่น demo จบไปอ่ะ ผมก็เล่นความยากปกติแหละ มันก็ อืม เอาเฉพาะ demo แล้วกันนะ ก็รู้สึกว่ามันยากในระดับที่ไม่ได้แบบว่าลำบากผู้เล่นมากนะ
อืม
ก็ยังแบบอยู่ในโซนที่แบบว่ามี challenge ประมาณหนึ่ง ก็คือแบบยังรู้สึกว่าในการต่อสู้เราจะต้องแบบกะจังหวะหรือว่าหลบอะไรให้ให้แม่นประมาณหนึ่ง ไม่ใช่แบบว่าแค่เดินเดินเข้าไปกดตีตีคุณก็ชนะอะไรเงี้ย มันต้องมีต้องรู้การกดหลบหรืออะไร skill จะต้องเลือกอัพให้ถูกว่าเราชอบเล่นจะสายหลบสาย parry หรืออะไรเงี้ยให้มันถนัดเข้ามือนิดนึง เพราะว่าเหมือน skill point มันก็ต้องเลือกอะเรียกว่าอัพเรียกว่าอัพมั่วไม่ได้อะผมรู้สึกอย่างนี้นะต้องมันอัพมั่วไม่ได้ต้องเลือกอ่าแต่ว่า
อืม
game ก็ดูไม่ได้โหดร้ายกับผู้เล่นมาก มันก็มีอ่ามีตัวช่วย เช่นแบบอ่าคุณยังรู้สึกว่าน่าจะยังฟาร์มได้แบบอ่าไม่ไหวคุณก็ไปเก็บเวลก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ มันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากนัก หรือว่าถ้าตายเนี่ยอ่ะก็รู้สึกว่า checkpoint ค่อนข้างโอเค แล้วก็ของมันไม่ของมันไม่ได้ร่วงอ่ะหมายถึงว่าตายปุ๊บโอเค
อืม
คุณก็แค่กลับจุด save แล้วก็เออวิ่งมาสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ลงโทษผู้เล่นมาก
อืม
จนแบบรู้สึกว่า โอ้โหมันมันยากจังเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบคิดว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอเล่นได้แบบแบบสบายๆอยู่
อืม อืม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 
อืม ประมาณนี้ อันนี้คือจากความเรื่องพูดถึงเรื่องความยากอะเนาะประมาณนี้แหละ
เออ ครับผมโอเคแล้วก็เห็นเห็นช่วงนี้มันมีกระแสแบบอะไรนะ ไอ จี เอ็น เขารีวิวแดกนู่นนี่ดราม่าเยอะนะเออเป็นแบบแต่ดราแต่แต่มันไม่ได้มาดราม่าจากเกมนะเป็นเป็นดราม่าแบบจากเออโลกภายนอกตีเข้าไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่ผมคือผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครแบบพูดถึง gameplay จริงจังกันเท่าไหร่อ่ะส่วนมากก็จะไปเรื่องดีไซน์ตัวละครน้องอีฟอย่างเดียวเลยช่วงเนี้ย
อืม เนาะ นี่ตัวละครมันเออมันมันมันดู
เออคือคือ
ตัวละครมันดูเกาหลีมากเลยนะ <laughs> เออ
แหมมันแน่นอนมันมันเกมเกาหลีอ่ะ Shift Up มันก็ค่ายเกาหลีอ่ะ
เนอะ ค่ายเดียวกับที่ทำไอ้นี่นี่
อ่า
NIKKE ใช่ไหมเออตัวละครมัน
ใช่ใช่ก็
มันกลิ่นมันคล้ายๆกันอยู่นะเออ
ผมก็เล่นอยู่นะไอ้ NIKKE ก็ เรียกว่า เรียกว่าไงดีพอเห็นก็คือมันจริงๆมันเหมือนแบบ story มันแทบจะแบบว่าไปทางเดียวกันเลยอ่ะคือนิเกะกับไอ้เรื่องเนี้ยเหมือนแบบ
อ๋อเหรอ
story มันแบบอะไรโลกล่มสลายแล้วก็มีแบบว่าอ่าหุ่นยนต์หรือว่าแบบ android ที่แบบเหมือนมนุษย์แล้วก็ต้องแบบไปต่อสู้แบบเพื่อแบบกู้คืนดาวอะไรเงี้ยคือแบบพล็อตมันเป็นทางแบบทางคล้ายๆกันอ่ะ
เออแล้วแล้วแล้วตัวละคร Android ที่มากอบกู้โลกก็ต้องแบบสาวๆหุ่นดีๆอะไรเงี้ยทั้งคู่
อืม แล้ว ใช่ก็ต้อง แล้วเออแล้วแบบแล้วผมเห็นเห็นมาลงมาแต่ละตัวคือมันก็มีแต่สาวๆหัวหน้าหน่วยของ
เออ
อีฟเราก็ก็เป็นผู้หญิงอะไรคือผมรู้สึกว่ามันสร้างแต่ android ผู้หญิงหรือเปล่าวะแล้วเพราะว่าอย่างใน NIKKE มันก็มีแต่ผู้หญิงที่เป็น NIKKE นะ
ใช่ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้คนทำเกมนี้มันต้องแบบ มันเรียกว่าไงเขาแบบเขาชัดเจนอยู่อะในเวเนี้ยแบบอืมต้องชอบแบบเนี้ยเออทำไมอะก็
อืม
อย่างเงี้ยเออชอบสาวๆไป ต่อสู้ยิงปืนฟันดาบเออแล้วไงอะก็
เออประมาณนั้น
ชอบแบบเนี้ยเออ
เออซึ่งไอเนี้ยไอเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อันนี้ความเห็นผมเฉยๆนะความเห็นผมเฉยๆคือผมอะเลยไม่ค่อยแปลกใจเว้ยที่มันจะแบบว่าประเทศอื่นที่แบบเขาไม่ใช่ฝั่งเอเชียมันจะต้องมีแบบมีบางคนบางกลุ่มบางประบางประเทศเขาต้องดราม่าผมเลยแบบ ไอ้เหี้ยก็เป็นไปได้เปล่าวะ <laughs> มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วกับการที่แบบ มุมมองในการสร้างเกมมันมาเวอย่างเงี้ยมันมาเวที่แบบโอ้โหคือ กูมาทางนี้เต็มที่เลยแล้วก็แบบตัวละครก็คือจะเป็นแบบ
อืม
beauty standard แบบที่มัน มันมันสุดทางของเขาอ่ะมันก็เออเป็นเป็นเป็นเวนี้เลยในขณะที่แบบเออบางมุมของโลกเขาเขาไม่ซื้อไอเดียนี้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบนะ
อืม
ก็เลยรู้สึก
อืมแต่
รู้สึกเข้าใจได้แล้วเข้าใจได้ที่แบบเออมันจะต้องมีคน คนว่าแต่ว่า ไออย่างเคสของ
ใช่
ไอ จี เอ็น เนี่ยจริงๆอ่ะผมเอางี้ก่อนคือผมอ่ะผมไม่ติดถ้าจะแบบมีคนมาตำหนิว่าเฮ้ยเกมแม่งอะไรนะ คำคำที่เขาใช้กันอ่ะโอ้ยเกมตัวละครแม่ง male gaze ว่ะตัวละครแม่งแบบนะตัวละครผู้หญิงเป็นแบบมีความ
อืม
male gaze สูงมากเลยอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยผมผมอ่ะไม่ติดขัดเว้ย
ที่ อ่า
ไม่ติดขัด
ที่ที่เขาพูดกันน่ะมันจะอะไรนะเขาบอกว่า
อ่า
อะไรผู้สร้างน่าจะไม่เคยรู้จักผู้หญิงจริงๆมาก่อนเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออ
เออ เออ คือผมผมอ่ะไม่ติดถ้าจะตำหนิว่าแบบเกมมันดีไซน์มันตัวละครมันดีไซน์ออกมาแบบไหนเว้ยแต่ผมอ่ะผมไม่ชอบผมไม่ผมไม่โอเคมากๆการที่เขาพูดถึงแบบผู้สร้างแบบพูดพูดแบบยังไงนะเหมือนพวกเหมือนพวกเกรียนตามอินเทอร์เน็ตอะที่บอกว่าโอ้ยเฮียแม่งมึงเวอร์เวอร์มึง
อืม
virgin เหรอมึงไม่เคยเห็นผู้หญิงจริงๆเหรอมึงก็แบบเป็นจินตนาการผู้หญิงในแบบของมึงออกมาอะไรเงี้ยคือไอ้เหี้ยมันเป็นคำดูถูก
อืม
artist ที่แบบ ทุเรศมากแล้วแล้วคืองี้นะเว้ย ผมมีแบบยังไงนะมี มีคุยนะคุยกับเพื่อนๆแบบทำไมเขาถึงต้องแบบทำไมเขาถึงต้องต้องใช้ความเห็นที่มันรุนแรงแบบนี้ลงไปในรีวิววะเออแบบเพื่อนเพื่อนผมก็แบบมีความเห็นอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง
อืม
แม่งคิดอย่างนั้นจริงๆนะส่วนสอง
อืม
คือ คิดว่าเขียนแบบนี้แล้วคนจะสนใจ
อืมผมว่า อืมถ้าลึกๆแล้วผมก็คิดว่าอาจอาจจะอย่างหลังนี่น่าจะมีส่วนนะ
เออ
มันเรียกว่าระหว่างแบบ อืมเขียนชมอ่ะมันแน่นอนแหละก็แบบโอ้ตัวละครดีไซน์สวยงามหรืออะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณแบบอยู่ๆคุณก็ลุกขึ้นทุบโต๊ะแล้วก็บอกไม่
อืม
game นี้มันแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยมันก็
เออเออ
มันก็ดูแบบว่าคุณโดดขึ้นมาจากคนอื่นแล้วว่ะมันก็จะแบบ เหมือนได้แสงอะง่ายๆเออ
อ่าใช่ใช่คือ ซึ่งซึ่งอย่างนี้นะถ้าหากเพื่อนที่ผมเพื่อนผมบอกสอง choice มาเนี่ยคือถ้า choice แรกเนี่ยผมจะแบบว่าเออก็คือมันก็คงเป็นความโบความแบบอะไรนะ ความปากหมาของมึงเองแบบปากหมาโดยบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยแบบเออพร้อมจะด่าเกมนี้โดยที่แบบว่ากูอยากจะด่าจริงๆเลยมันก็อ่ะเป็นเป็นคนปากหมาส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากว่านะ
อืม
ถ้าหากว่าคุณเขียนรีวิวด่าโดยที่แบบคุณแม่งอยากจะเพื่อหาแสงนะ ผมผมเกลียดวิธีนี้มากเลยเพราะว่า ในฐานะที่เราแม่งเป็นคนเป็นเป็นสาย artist เหมือนกันแล้วเราก็ทำงานใน เอ่ออาจจะไม่ได้อุตสาหกรรมเกมนี้โดยตรงแต่ว่าแบบเรารู้ว่าไอ้ที่ artist กว่าจะสร้างงานที่มันเป็นงานดีไซน์มันมี
อืม
world setup มันมีเนี่ยโลกทัศน์ของเกมเนี่ยแบบไหนมามันมันไม่ใช่แค่แบบว่าสมมตินึกภาพดูแบบมันมันจะต้องแบบไอ้เหี้ยมันคงไม่ใช่คนแบบ
อืม
เชี่ยคุอ้วนแบบเฮ้ยกูอยากจะทำสาวๆอะไรเงี้ยมัน
อืม
มันไม่ได้ทำเกมกันแบบนั้นไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
งานดีไซน์คือแบบ
ใช่ใช่
เอออ่ะคุณแบ้วพูดก่อน
คือ อ่าคือเอาจากทั้งเอาจากที่เล่น demo แล้วกันก็คือ
อืม
เรียกว่าไงผมไม่ได้รู้สึกว่าโอเคตัวละครมันสวยแหละแล้วก็
อืม
ตัวอื่นๆมันเรียกว่าไงจริงๆมันก็ สไตล์เกาหลีอะแบบมันก็เป็นสไตล์แบบว่าหน้าตามันก็แบบตาม
อืมอืม
standard เกาหลีอะแบบว่าหล่อสวยแบบไอดอลเคป๊อปหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็จะแบบ
เออใช่ใช่
คือเกาหลีอะมันก็จะแบบ ต้อง หน้าตาประมาณนี้หุ่นประมาณนี้ทำท่าทำทางประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากที่เล่นโอเคตัวละครมันก็เรื่องนึงแต่ว่า
อืม
ที่ผมรู้สึกคือเออคือ gameplay มันก็ดีนะคือ gameplay มันก็ไม่ได้แย่แล้วก็
อืม อืมอืม
รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้คือคือถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบว่ามันดูแบบ เหมือน คือมันดูคือ game มันดูตั้งใจทำอ่ะเอางี้แล้วกันมันก็ไม่ได้แย่อะเออ
อ่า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  มันจะไม่มันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเฮ้ยกูจะทำฉากกูจะทำผู้หญิงเซ็กซี่ออกมาเยอะๆแล้วคนจะได้จ่ายตังค์มาอะไรมันไม่ได้มีแค่นั้นหนูอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือมันไม่ได้มีแค่นั้นถ้าคุณเล่นน่ะมันก็จะแบบมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆหรือ world setting หรืออะไรที่แบบ คือมันมีแค่ demo ตอนนี้จะจากที่สัมผัสอ่ะมันเขาไม่ได้มีแค่นั้นไงคือเอาง่ายๆครับอย่างย้อนกลับไปอย่างเกม
อืม
NIKKE อ่ะคนส่วนมากก็จะ
อ่า
มองว่าอะไรอ่ะ game ตูดอย่างเงี้ยก็บอกอ่ะมัน
อ่านมตูดอะไรเงี้ยเออหันตูดให้คนดูอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
game ตูดอาจจะแบบว่าเออนะผมมาเล่นเว้ย เออแต่จริงๆอ่ะมันเป็นผมมองว่ามันเป็นเกมที่ ค่อนข้าง innovation อยู่นะในแง่ของ gameplay ที่แบบเกมมือถืออ่ะที่มันเป็นเกมแบบเออยิงหมายถึงว่า gameplay มันไม่เหมือนเกมอื่นที่แบบอ่าบิวตัวละครมาแล้วก็ตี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 กันอ่ะมันต้องแบบค่อนข้างใช้ฝีมือในการเล่นประมาณนึงถึงคุณจะเติมตังค์ก็เหอะแล้วก็ไอ้ที่ว่า
เออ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 ใช่
game ตูดโอเคมันก็ดูมันก็ดูสวยแหละแต่ว่าเกมมันมีอะไรมากกว่านั้นอ่ะถ้าเล่นอ่ะผมก็คิดว่า
อืมอืม
อ่ามันค่ายเดียวกันอ่ะก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะแค่ใส่มาเพื่อสวยงามแต่ว่าโอเค มันก็แน่นอนอ่ะเราจะอยากดูแบบ แบบตัวละคร แบบไม่ค่อยเอาง่ายๆมันน่ามองอ่ะแหละมันก็เออเราก็อยากเห็นแบบตัวละครสวยๆแบบออกแอคชั่นใช่ไหมแบบฟันดาบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเท่กว่าถูกปะล่ะเออมันก็
อืม ใช่ใช่
มันก็แบบนั้นแหละเออ
อืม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 ประมาณนั้นคือคือผมอะอันนี้แค่แค่อยากจะออกความเห็นว่าผมมาไม่ติดอะไรถ้าคุณจะแบบเออเกมมันดีไซน์มันเพื่อคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้โอเคมันก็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 แล้วแต่คุณอ่ะมันเป็นมันเป็น free speech ของคุณอ่ะแต่ว่าผมไม่ชอบการที่แบบมาว่าร้ายผู้สร้างโดยที่แบบ
อืม
ใช้คำรุนแรงเพื่อเพื่อเพื่อหากระแสอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เออประมาณนั้น
อ่าใช่ อาใช่ผมคือคือคือมันเลยเป็นอะไรที่แบบโคคือผมก็คิดว่าอย่างที่บอลบอกว่าถ้าเขาแบบรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เขียนออกมางั้นจริงๆจากความเขียนออกมาจริงๆจากความรู้สึกเขาอะผมว่า
อืม อืม
อ่าเอาตรงๆ to be fair เขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรแหละแล้วก็
ใช่ อ่า
อ่ามันก็มีสิทธิ์ของเราที่เราจะชอบหรือไม่ชอบอะไรถูกว่า
เออประมาณนั้น
แล้วแต่แต่ทั้งหมดเลยนะไอ้ที่เราคุยกันอยู่อ่ะมันก็เป็นแบบมันก็แฟนตาซีเปล่าวะ
อืมแฟนตาซี
<chuckles> มันก็แบบเออมันแฟนตาซี
เกมมันคือ game ไหม <laughs> ถูกว่า
เออมันโลกแฟนตาซี Android มันมีที่ไหนอะตอนเนี้ยใช่ป่ะมันก็แฟนตาซีอะแล้วคุณจะมาสเต็ม
อืม
standard อะไรอะมันก็ นั่นแหละเออถ้า
เออ
ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นหรือ <chuckles> อะไรไปก็ได้
เนอะประมาณนั้น
แค่นั้นแหละครับผมนะ อืม
ประมาณนั้นผมมองว่าแบบเหลือพื้นที่ให้จินตนาให้คนแบบอยากจะจินตนาการอะไรกับแบบความบันเทิงบ้างแม่งไม่ต้องแบบ พยายามจะสะท้อนโลกแห่งความเป็นจริงสะท้อนสังคมทุกงานก็ได้มันแบบมันมีบ้างมันก็ดีเว้ยแต่มันว่าแบบไม่ต้องไปคาดหวังงานที่เขาเขาไม่อยากถึงว่างานนี้แม่งไม่ไม่ได้อยากจะใส่สะท้อนความเป็นจริงสะท้อนโปร political correction อะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ยก็อย่าไปบังคับให้เขามีดิเออถูกป่ะมึงมีก็ก็เกมอื่นมีเกมอื่นมีหรือหนังอื่นมีก็มีไป
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าแบบบางเกมถ้าจะมันจะไม่มีก็ ก็มันก็สิทธิ์ของเขาเหมือนกันประมาณนั้นอืม เนาะแต่ว่า
อืม ครับ
แต่ว่าอย่าโจมตีศิลปินหรือโจมตี
ครับ
artist ด้วยแบบด้วย คือผมไม่อยากใช้คำนี้นะเว้ยแต่แบบมันมันมัน ผมไม่อยากผม
อือฮึ
แต่ผมไม่ชอบการแบบการวิจารณ์โดยด้อยค่ากันอะ จริงๆมันไม่อยากใช้คำว่าด้อยค่าแต่แบบมันมันมันคือการด้อยค่าจริงๆอะมันทำให้รู้สึกเหมือนแบบว่าโอ้ยเชี่ยแม่งเป็นคนแบบกักทำผลคนกากากทำผลงานอย่างนี้ออกมาซึ่งมันไม่ใช่ไงถูกป่ะทุกคนมัน
อาครับ ใช่ๆไม่ดีเนาะ ใช่ๆ เฮ้ยมันมันมันเหมือนกับว่าเรา
นะ
เราไม่ได้มองที่ความดีงามของผลงานแล้วไง เหมือนเรามอง เหมือนมัน มันฟีลประมาณว่า เราหาจุด มันเหมือนกับว่า เฮ้ย เราหาจุดตำหนิอะไรบางอย่างมาได้ เราเลยต้องแบบว่า
เออ
งั้นทำ งั้นทำไงดีวะ งั้นเราก็กดให้มันต่ำลงไป
โจม เออโจมตีตัวบุคคลกดให้มันแย่ลงอะไรเงี้ย
อะไรแบบนี้ ก็แบบ เราเหมือนกับว่า เราไปว่า game มันไม่ได้แล้ว เราก็เลยบอกเลยว่าคนทำเนี่ยมันแบบ มันอย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้นมันเป็นคนไม่ดี
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย มันไปอย่างงั้นแทน ซึ่งเดี๋ยวนะ เรา เรากำลังวิจารณ์ game ไม่ใช่เหรอ เราควรจะดูว่าเออ
เออ
มัน อ่า เนื้อเรื่องยังไง หรืออะไรยังไง ใช่ไหม กราฟิกดีหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย gameplay ใช่เปล่า แต่เรากลับไปคุยกันเรื่อง
อ่า
เฮ้ย นักวาดมันไม่รู้จักผู้หญิงจริง ๆ ว่ะ เออ แล้วไงอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างงี้เออ
หือ แล้วมันยังไงวะ เออ
เนาะประมาณนั้น
อย่าง อย่างเอาจริง ๆ อย่างผมอะ ผมก็ไม่ได้ชอบดีไซน์น้อง ไอ้น้อง Eve เท่าไรนะ มันก็แบบอย่างผมเรียก
อืมอืม
ผม ผมเองตอนผมเล่นอะแบบ โอ้ นี่มันน้องแมงทับนี่หว่า เพราะชุดมันเขียว ๆ แบบเหมือนแมงทับอะมองข้างหลังนี่แบบ
เออแมงทับ เออใช่แมงทับ
แม่งสีแมงทับอะ
อ่าใช่ใช่
เออก็แบบสีมัน แล้วมันมีแบบเหมือนมันมีปีก ๆ ด้วยนะชุดอะผมแบบนี่มันน้องแมงทับ
เออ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 
<chuckles> แบบ เออ น้องแมงทับ
อ่า อ่าฮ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 ่าอืม โอเคอย่างอย่างผมเองไอ้บอกก่อนผมบอกก่อนนะผมเองอ่ะผมน่าจะไม่ได้ซื้อ game นี้มาเล่นเออดูทรงแล้วแบบ
อืม
อ่าผมผมไม่ผมไม่ค่อยแบบ ดีไซน์มัน ไม่รู้อ่ะมันมันเป็น way เซ็กซี่ในแบบที่ผมไม่ค่อยไม่ไม่คลิกกับผมเอาตรงๆอย่าง NIKKE ก็ไม่ค่อยคลิกกับผมผมก็เลยแบบอืม
อืม
บางทีมันรู้สึกแบบเซ็กซี่แบบในในเบอร์ที่แบบเกินเกิน limit กูอะกูรู้สึกแบบกูรู้สึก uncomfort uncomfortable กับดีไซน์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็แค่ข้ามมันไปผมก็ไม่เป็นไรแค่แค่ดีไซน์มันไม่ match กับเราเท่านั้นเองประมาณนั้นอืม ก็ก็ก็โอเคนะก็เดี๋ยวไว้รอดูแล้วกันว่า
อืม อาก็เดี๋ยวรอดู
เออหลังจาก game ออกแล้วมันออกมาเป็นไงนะครับ
อืม ส่วน ส่วน ส่วนผมเอาตอนนี้ ถ้า ณ ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเล่นไม่เล่นดีไหมนะ แต่ว่า แต่ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเนื้อหาหรืออะไร คือสำหรับผมนี่คือเพราะความ ผมรอดูความยากอย่างเดียวเลยอะ ถ้ามันยากถ้ามันยากเกินแบบที่ผมรู้สึกว่า
อ่าฮะ
เฮ้ย เล่นแล้วมันตึงว่ะ ก็อาจจะไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวรอดูก่อน
อืมอืม
แต่ถ้ามันมีโหมด
เนาะ
Easy ก็อาจจะมาเล่นโหมดนั้นแทน
ครับประมาณนั้น
<chuckles> ชอบเล่นอะไรง่าย ๆ